เรียกกากหรือเรียกเปลือกดิ
กากมะพร้าว
เปลือกแล้วเปลือกเหมือนกันไหม
ก็เนี่ยเปลือกมะพร้าว
ใช่ไหม ช่องอะไรเนี่ย
รถขอไว้ก่อนนะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่าเมื่อไม่ใหญ่ ดี
พี่เก๋เผาเลยไม่กว่านะ
รู้ว่าใครพี่
เอามาที่ร้านอันเก่าแล้ว
ไม่ใช่อยู่ที่นู่นไม่ใช่เหรอ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
โบนี้ใหญ่จัดเลย
งึงงักงักมันเป็นงึงงงักงัก งึงงักงักมันเป็นงึงงักงักมันเป็นกระอึกกระอัก
เจ๊
เจ้าไว้ เจ้าไว้ เจ้าไว้อะไรจับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปัตติ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเซ
บางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ไอ้เฮ้ยก่อนเลยเนี่ยไฟเยอะ เนี่ยพี่เก๋ตรงเนี้ยเนี่ยขึ้นข้างบนอ่ะ เฮ้ยพี่ตรงนี้เห็นเลยเนี่ย ทางใหญ่อ่ะ
เฮ้ย นี่ดูนี่หว่า โอ้โห
เฮียนี่ทั้งใบ
นี่ตรงไวเลยนี่
เดี๋ยวไม่
ตรงหัวนี่หว่า
อย่างนู้นจะขึ้นนี่ที่อยู่ข้างล่างยืนที่ จะขึ้นไปเอา
พี่
วนหน่อย แขนนี่ต่ำวะพี่ หล่นมาแขนนี่พี่ ครับ พี่เกี่ยวนี่ให้หน่อยดิเนี่ย เกี่ยวพี่เกี่ยว เนี่ยรังที่เหลือนะ พี่ขึ้นเกี่ยวหน่อย
โอ้โห พี่นิดนึงนะ พี่ซ้ายหัวเลยนะ
เดี๋ยวไงอ๋อ นี่
หัวเนี่ยใบไม้เนี่ย ลงเหอะ
กูก็เสีย หล่นมาแล้ว ต้องดูตัวมันบินเข้าตอนเนี้ย ไปเห็นเลยว่าอยู่ไหน มีรัง